สวัสดีครับผมมาเลยครับวันเกิด Luk Esan ครับวันนี้ นะครับมีเบียร์สองลังแล้วก็มีเหล้าจากขอนแก่นนะครับผมมีกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับผม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีหอยนะครับผม3กระปุกแช่ไว้ก่อนมันจะไปสด ผมมีสั่งครับผมแล้วก็มีเนื้อโลครึ่งครับผม นะครับคนพี่จอยไปเล่นเที่ยวงานวันเกิดด้วย ไปจำได้เพิ่นอยู่ขอนแก่นนะครับผม
สวัสดีจ้า
นางครับเชิญนางครับผมมากับใครครับผม ใช่ผู้ใด
มากับน้องสาวค่ะ
บอก นางนะเอิร์ธเซิร์ฟ
พี่รับเป็นอะไรดีครับ
นี่
เอาช้างหรือเสือครับ
พี่จอยเอาเสื้อ
เสือ
เราช้างถือ
มากำลังก่อไฟกันครับผม เมนูแรกครับผมเป็นเห็ดแฮมเบอร์เกอร์ครับผม แล้วก็ย่างกุ้งพี่จอยมาฝากครับผม โอ้เนื้อสับติดมันแล้วก็หมักโดยเอิ้นครับผมเฮ็ดเป็นแผ่น
กันมาเป็นแผ่นแล้ว
เดี๋ยวก็เป็นสิใหม่พอได้นะ
ไฟแรงไฟแรง
ลองเด็ดครับผมเนื้อดีมากเลย ครับก็มีเป็นย่างเป็นแบบนี้ครับผม รับรองแซ่บครับแบบ กุ้งเราเยอะเลยแหละครับผมแซ่บๆกันมื้อนี้ เมนูเอิ้นมาอีกแล้วครับผมโอ้ตัวเนื้อได้เนื้องามๆเลยครับมื้อนี้
เนื้องามครับเนื้อมันเนื้องัวน้อยครับคิดว่ามันสิมีลายเป็นลายหินอ่อนบ่
มักอยู่บ่นี่
บ่
บ่ต้องมักเนาะแต่เอาใส่มาลายจักตอนนี้เด้อ รับรองเด็ดครับผม
เป็นเนื้ออะไร
ลืมซื้อบรอกโคลีซื้อเห็ดเข็มทองมา
ถ้าเป็น วัว
ทัน
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นแบบหมูเป็น
แล้วก็กำลังย่างกุ้งไปเรื่อยๆครับผม
no no no
แล้วก็ยายหลองกำลังเดี๋ยวจะให้ยายหลองก้อยงัวสู่กินครับผมแล้วก็ยายหลองได้โต๊ะมาฝากความสวยๆเลยสุดยอดเลยครับผม
กินหมู
ของขวัญวันเกิดยายหลองว่า แต่เขากำลังมี
อยู่บ้าน บ้านเขาชอบกินแบบอะไรแบบนี้ไหม
มะละกอเหิมๆครับผมกำลังสับ
เออก็
เอาพี่จอยชิมนะครับผม
ชิมอย่างคะ
กับเสื้อฟ้า
ชิมอย่างจ้ะ
นี่ครับ
อ่ะโอ้ยชิมไปแล้วไหม
เพลงไหน
กินไปแล้ว
ฝีมือเอิ้น
ต้องพูดว่าไง
แซ่บ
แซ่บ แซ่บมาก แซ่บมากเนี่ยเหรอ
เอาตามสไตล์เลยครับผมแซ่บบ่แซ่บ
เอามันแซ่บอยู่เด้
ครับ จิ้มซีฟู้ดครับผม
กินกา ไปบ่กินกับแก้ม
เป็นไงครับ
แซ่บค่ะ
สุดยอดครับ
ข่อยบ่กินกับแก้ม
เป็นหยังพี่จอยซิม เร็วๆ
มันเหมือนแบบเหมือนหม่ำเหมือนไส้กรอกนี้ไหม โอ้ฉันไปกินเนื้อวัวลืม
โอ้ ไหววันนี้ คลุกหมาล่าแล้วครับวันที่นี้
กำลังเยิ่มๆครับท่าน บ่สุกครับ
อ๋อ นี่ครับกุ้งกับเสร็จแล้วตอนที่เด็ดครับผมเนื้อย่างแบบมีเดียมครับผมสูตรเอื้น
มันต้องจิ้มใช่ไหมคะ
อันนี้แบบ
เนื้อบ้านเฮามันสิหยาบจักหน่อย
แล้วแต่ชอบครับผม
อืมแซ่บ
แซ่บครับ ลองหมาล่านะครับลองหมาล่าเนี่ยนี่ครับเลยผม
อืมเคี้ยวก่อน
โอเคี้ยวก่อน <laughs> ทำไงพี่จอยใช่ไหมโอ้กินเนื้อผมผ่านแล้ว
ค่ะ
นี่เด้ไม้ตะเกียบเฮา
เอาพี่จอยกินกุ้งก็ได้
<laughs> อย่างเราเหรียญเลยมัน
เจอมาล่าครับผมมาที่นี่มาสวน Luk Esan ต้องได้ชิมมาล่า
นี่
เนาะแห้งหอมดีผมว่าแซ่บเลยแหละ
ก็อยากซุกโพดอยู่ครับ
อร่อยกว่าร้านที่ขายปิ้งย่างหมาล่า
เอาจัดไป
อันนี้แบบ original
หมาล่าหมาล่า
มาละ
ที่ปิ้งย่างอ่ะ
มันไม่มีเนื้อแบบนี้ไง
อ๋อ
หม่าล่าร้านหม่าล่าทั่วไปอ่ะ
อันนี้ลองชิมแหน่มา
มันจะเป็นแบบหมู
ให้ลองชิมมาล่านะครับ
มันจะเป็นหมูไหม
ให้ลองกำลังแกะกุ้งอยู่
มันไม่มีเนื้อ
ถ้าเขามาขายไม่แพง
เอาเลยครับผม
แล้วก็ไม่ประมาณไม้ละ 10 บาทพี่
โอ้แกะเนียดเลยตัวใหญ่มากเลย เด้งๆเลยล่ะผมว่า
มันแล้วแต่เราอะเอาเผ็ดเอาไม่เผ็ด
แกะเนี่ย
ครับ
ตาผู้เฒ่ามีแขวยำเนาะ
แม่น บ่ต้องให้เหลือกระดูก
แต่ว่าแถวภาคเหนือเรามีขาย
ใช่
ไม้ละ10 บาท
เป็นไงลอง
ไม่ถึงคำ
สุดยอดบ่
ซุปหมดใช่ไหม
สุดยอดกุ้งแม่น้ำครับ
กุ้งแม่น้ำบ้านเราสุดยอดเลยครับผม
อันนี้อร่อย
เนื้อบ่ลองยำได้บ่ เอาจักหน่อยก็ได้ชิ้นนิดหน่อยก็ได้สิได้รู้ว่าหมาล่ามันหอมจั่งใด
บ่ทันเคย ชิมลอง
เห็นเขาเจ้าไปบ่ต้องจิ้มครับผม
หม่าล่าไม่ต้องจิ้ม
เห็นว่าเด็กน้อยไปหุ่มเที่ยวก็ซื้อ
มัน อันนี้มันต้องจิ้ม
หอม
ครับหอมดีเด้มันสิเป็นกลิ่นของหมาล่าครับผม
ใช่ไหมล่ะ
แล้วก็เติมเรื่อยๆลองเย็นๆสุดยอดครับผมไปเรื่อยๆครับ
ไม่ใช่
ครับผู้สาวขายปลาแห้งก็มาเล่นน้ำครับมื้อนี้
ช่วยนะพยาบาล
ออฟฟี่นะครับนี่
หมอ
เล่าแม่ลูก
เออดีใจดิ
เพื่อนอีกคนหนึ่ง
พอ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 โอ้ยอย่าหลาย
ต้องให้ตำบักหุ่งสู่กินมื้อนี้รอเบิ่งครับผมมื้อนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เราไม่รู้ไม่รู้เราจะดูเรา
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมสวนกบเพิ่นใหม่อยู่ปลาเพิ่นใหญ่แล้วว่าซั่น เดี๋ยวรอชิมฝีมือ ออฟฟี่มาแล้วต้องโชว์เมนูส้มตำที่เด็ดเพิ่นอยู่แล้ว ขอบคุณหลายๆที่มาเล่นน้ำครับ แล้วก็เฮ็ดแบบกุ้งสดกันครับผมตำกุ้งสด สดมากเลยครับผม
น็อกน้ำแข็งมาเลยจ้ะ
กำลัง
แต่เรื่องโตประกล้าเบิ่งนะ
หั่นครึ่งครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่หลายมันก็บ่เข้าเครื่อง แล้วก็ขาดบ่ได้ผักหอมป้อมบ่แม่น
หืม ลาย
ผักหอมเปรย์ครับหรือว่าซี่ใบเลื่อย
แฟนเก่าพี่หนุ่ม
รับรองเข้ากันกับของสด
สวย
แต่เพิ่นว่ามันต้องเป็นบักหุ่งแบบกรอบๆแล้วก็ตอนใหญ่ๆตำกุ้งสดมันถึงสิแซ่บแต่เราฝานเตรียมไว้แล้ว
คล้ายๆนุชไหมเอาดี
ระวังระวัง
เขาอวบอ๋อ
ๆคล้ายๆนุช
ปลาแดกอัน
ใช่
หยังเกาะบ่ได้มา
คล้ายๆนุชไหม
บ่ติดรสเลยบ่อยู่นี่ปลาแดกแซ่บ
ขาดตลาดค่ะแซ่บหลาย้
โอ
คล้ายๆนุชไหม
ขาดตลาดค่ะผลิตไม่ทันค่ะไม่ใช่
ปลาแดกพ่อใหญ่หนวดบ่
เขาสวยจริง
ลุงหนวดค่ะ
ลุงหนวดโอ้ผิดครับผม
ขาดตลาดจ้าโอ้โมแมนเขาเอิ่นหยังก็ผลิตไม่ทันค่ะ
เอา
สัก
โอ้
ว่าขายรถไหม
ลายบักนาวสักลาย
เอาว่า
<laughs> มีดปัญญานเมียเด้อนี่เด้อ
ถ้ารถแบบนี้เออ
ยังบ่มีเมียอยู่ครับผม
คุยกัน พี่รู้ไหมว่าคนแกอะ
บ่งบอกแห้งว่าย่านคักเบิ่งเอาโลดมีดแล้ว
คนที่ บ้านพี่หนุ่มอะลุงแก น้าแก
เดี๋ยวลองแซ่บครับผมรอชิมเลย
เรียกนางอันนี้ชื่อพลอย
เพิ่นตำใส่ผักหอมผักหอมป้อมนี่ยังแซ่บไหมยายหลองไหม
อ้าวพลอยมานี่ลูก เรียกหนู
ฝีมือเด้เนี่ยแต่รอเบิ่งขั้นเทพครับผมยายหลอง
เขาเป็นคนบ้านเลยเด้ บ้านเลยคือ
เสร็จแล้วครับผม
แต่ที่ตวนแห้งเลย
ใช้ครีมอะไรทาแก้สิวคะ
อ๋อสีสันไหม เด็ดมากเลย มาชิมกันครับที่นี่ อันนี้ลองนั่ง
ต้นจ้า
ย่างกุ้งให้ครับอาทิตย์นี้
เชียร์คนสวย
ใส่เต็มๆเลยลองยังดูดีครับผมเอาเต็มเลย
อ้าวแล้วที่ไม่ไปเหรอ
ฮะทำไมแพ้กุ้งเหรอ
เอา
แมน
สดเสร็จเรียบร้อยครับผม
แพ้กุ้งสด
ที่เนื้อวัวกินได้
เอา
มาแฝกแล้วบางคนแพ้อาหารทะเล
อันนี้ด้านที่ทะเล
อ๋อครับลองมาคุงยายลองกรอบ
บ่บ่บ่กินบ่บ่ ที่บ่กินน้ำร้อน
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยโอ้
อืม
หลัง
ได้ครับได้ครับ
ผิดช่อง
มาขอซิมครับผม โอ้ยแต่แซ่บอีหลีกุ้งสด
เนาะถ้า
อยากกินกุ้งสดได้อ่ะ
มีรอยกระสุนเนี่ย
ๆนี่เปียกนาวออกเลยครับผมนี่
จะ
เด็ดเลยนี่
รู้ว่าหัวทุยทุย แต่ว่า
มาครับผม
บางคนเขาไม่เจอญาติอย่างเงี้ยก็ตามหาก็ไม่ถูก
อืม
เพราะว่ามันหาหลักฐานไม่เจอมัน
ใช่
แซ่บมากกุ้งสดครับผม
ไม่เจอ
แต่คนต่ำเป๊ะเลย
นอกจากเขาจะตามจริงๆอ่ะ
อืมแซ่บ
ตามจริงๆบางคนมันก็ไม่มีญาติ
ฝีมือเจ๊
อืมต้องตามจริง
อืม พี่จอยต้องชิมแล้วล่ะนี่
ๆ
แซ่บจริงไหมครับนี่
ซิมคำเดียวเด้อ
ครับ
หอมดอก
แซ่บมาก
แซ่บมากมา มาเด้อสิแซ่บมากให้
ครับ
คำเดียวเด้อ
เรื่อยๆเลย
โซดาบ่มีแม่นบ่
บะมี่ครับผม
อ๋อน่าสิบ่เสียแช่เบียร์ลองเบิ่ง สิบ่แซ่บปะโธ่กุ้ง
เป็นไหน
แซ่บมาก
ไหน
ถ้าแช่โซดา
เนาะต้องเห็นเมนูเด็ดๆเด่นนี่สดๆ
ก็จะสุกเลย
มันจะเด้งเลย
กุ้งเพราะว่ากุ้งสดครับผม ไปเฮ็ดกุ้งแซ่เหล่าลองเบิ่งครับผม
ฮะ
<laughs> มาครับโอ้กุ้งเบิ่งมันหัวมันนะครับผมแบบสดมากครับผมแบบตำใส่ส้มตำเมื่อกี้นี่แบบแซ่บมากเลย
สุกก็ได้เนาะ
จัดเลยครับเนี่ยลองเอาแกงมาใส่ครับ
สุกก็ได้วะ
สุกหลายบ่แซ่บพอดีเดียวครับเนาะ
เออพอดีมันเอาจานมาเลย
โอเคครับผม มือทรงเหล่ามาแล้วครับผมที่นี่น้องมัดครับผม
อ๋อเออมัดก้าอ๋อ
หลังจากที่พาไปกินย่างกุ้งงานวันเกิดน้องเขามาแล้วรอบนั้นสุดยอดเลย
โอ้ยังวะ อยากเบิดที่ไปตัก
กลับมาชิมของอายมาที่นี่
ดูดนิ้วพร้อม
นั่นแหละจัดเลยครับผม
ขออนุญาตด้วยครับผม
ดูดนิ้วพร้อม ดูดนิ้วโชว์ด้วยเหมือนตะเกีย
ตัวใหญ่กว่ากันเด้ตัวใหญ่กว่ากันนะ
ใน
มันจะไม่เหมือนพี่นูไง
อืม
พี่นูจะดูดนิ้วด้วยนะใช่
เอาเหรอ
จัดไปมาที่นี่
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
นะชนเลยไอ้แกะไปเรียบร้อยแล้วนี่
มาเลย
ของไอ้มาลาพร้อมเด้
ใช่ไหมล่ะพ่อหมอ
เอ้ยพี่แหละที่เด็ดเนาะ
เดี๋ยวจะเพิ่ง
ไหนอีกนี่เอากูแล้ว
มัน บ่ถึง
นี่เดี๋ยวลองน้ำซีฟู้ดเป็นมาลาพร้อมมาที่นี่
เพิ่ง อยู่ใส่ละหัวว่าเพิ่นเอาหัวไปเสี่ยงเลยพร้อมวะวันนี้เด้อ
ตัวใหญ่อีหลีครับผม
เอามาใหม่ก่อนหุย
มันเปรียบเทียบกันนะหัวออกมันจะตัวหน่อยครับผม
หมอสันไหม
เราจะแอบ
เอ
กลับขอนแก่น
อ
โอ้สดดีว่ะ เลยบัดเอาไปเคี่ยวของแม่ เอาสดสดไหน
เอาเลย ไปจัดไปก่อน มาครับตามเลย
มันบ่เผ็ดดอกมันเค็ม
โจกวะจิ้มแจ่วอยู่ใส่เนาะโจกนี่
กันบ่
ตำกุ้งสด สดเลย แซ่บเลยใช่ไหมแซ่บมากเลย
แซ่บมาก
ใจเย็นสิ
ใช่
ต้องขอบคุณคนอย่างผม
ใจเย็นสิ
นี่เรา
ใจเย็น
ล้างมือกัน
ดูน้องจะแซ่บมากเลยนะ
ได้ ทุกพอดีป่ะ
จังเลยขอบคุณคนออกมาให้ฝากด้วยครับผม
เนื้อมีเด้อสุก
แซ่บมากเลยกุ้งสดมากครับผม
เนื้อมาล่ะ
ตามกุ้งสดกับสุดยอดแป๊บเดียว นะลอง เข้ามาครับเข้ามา คำนึง โจกครับผม
เนื้อก็ได้นี่เนื้อ
หลายๆคำก็ได้
ต้องเนื้อนี่
หลายๆคำก็ได้พี่หนูไม่กัด
อันนั้นแฮมเบอร์เกอร์ไอเอิร์นเฮ็ดเอง
กินก็มีอย่างนี้
จิ้มหยังได้เบิดซีฟู้ดเข้ากันสุดๆไอ้ว่า หมาล่าล่ะแฮมเบอร์เกอร์หมาล่า
ว่ามันเข้มผงมาลา
สายหมักแฮมเบอร์เกอร์เป็นไดได้บ่
เก่งเนาะ
จีกุ้งเรียกเอาเลยเดี๋ยวให้เวลาแกะเอาตัวใด
กิน
ผมแพ้กุ้ง
แค่กุ้ง กินกุ้งบ่ได้ครับผม โอ้วันนี้ลองอย่างได้สุดยอดเลยเดี๋ยวเอาตัวงามมาให้ลองกินครับ
แพ้น้องกุ้ง
ครับ
ไฟดีเด้
ครับ
โค้งเจ้าบ่ละ
แน่นอนแน่นอนครับผม
โค้งเลย
พี่เอิญ
ครับทีมงานป๋าป๋ามาแล้วครับผมทีมงานออฟโรดวังสามหมอมาแล้วครับทีนี้อ๋อเพิ่นสิโชว์ขึ้นกองทรายครับผมกองทรายเก่า
โอ้ยบ่ขึ้นป้าบ่ขึ้นบ่ขึ้น เอาไปเฮ็ดไหมไปเฮ็ด
เราลงก่อน
อ๋อมาแล้วครับอาทิตย์นี้ โอ้บ่เอาแล้วเออขึ้นตรงครับผม นี่เห็นไหน อยู่อาทิตย์นี้จบเลย
ยกไป เรียบร้อยไปเลย
เอาเปิดเพลงท่านเปิดเพลงต่างมนต์มาแล้วทีนี้ครับขอบคุณครับผมท่านมนต์ สั่งมนต์กับปลาแอด แต่แนวมากมาฝากของครับผม โอเคครับเชิญนั่งครับผม เบิ่งปากหน่อยนะ โอ้มือนี่ถึงยาวได้หอดพี่ปูได้ตากาศได้มือนี่ นี่โอ้ใบแอดก็มีของฝากด้วยนะผม
อยู่นี่ล่ะ
ขอบคุณครับ เบิ่งออฟโรดค่าครับขึ้นบ่ได้แล้วปลาแอดเนาะ เอาสู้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  ไกลแล้วไกลแล้ว รถสร้างบนกำลังลากครับผม นี่ครับบรรยากาศ ความสุขของคนเล่นรถครับผม ต้องได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะเล่นรถออฟโรด ครับผมเอาย่างกุ้งไปเรื่อยๆแล้วก็ มาเบิ่งเมนูสุดท้ายครับผมเฮ็ดข้าวเหนียวทอนก่อนตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศเข้ามาแล้วไอ้ทักมาแล้วครับอาทิตย์นี้ครับกีตาร์คู่ใจ สุดยอดมากากำลังย่างกุ้งใหญ่นะครับ นี่ลองโอ้โหของแท้เลย
เจ้าเฮียเลย
สุดยอดครับผม โจกก็เต็มที่มื้อนี้เยี่ยมมากเลย ขาดได้ผู้สาวตัวนี้เห็นผู้สาวไหมสาวกูไพ่ไปใส่
โอ้ยบ่คืออะไร
นะครับย่างกุ้งใหญ่ไปเรื่อย
ตอนนี้
นะรอบเด็กกันครับอาทิตย์นี้ เราจะกินตับสดกัน
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกแล้ว
เอา คนละตอน
ซีฟู้ดดินี่ดี
เฮ้ย ใช้แก้วนี่เลยเว้ย
แปลกครับผม
หรือว่าเขาสิบ่ใส่
แก้วจุแบบซีฟู้ด
ตอนนี้มันแม่นตับด้วยนี่พี่ตับมัน
แม่นเอออันนี้บ่แม่นอันนี้ไข่หลัง
เอาเอ็นมันออกก่อน
ครับผม
อืม
เอาคนเครื่องห่อ บีอยู่ใส่ว่าบี
จัดไปครับผม
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
บ่ใส่แต่บีไหม
โอ้ยใส่ตัว นี่แม่นี่แม่
มาแล้วแขกเพิ่นสโลว์มาแล้วดูแลแขกนั่นโจ๊กนั่น
นี่ตำบักหุ่ง
ใส่มีบีบ่
พี่เพิ่นให้เพิ่นตักตอนเนี่ยตับนั่น
เออนี่
พี่จอยจุตับบ่
สดเลยบ่
กินว่าเป็น
เดี๋ยว
ล้างก่อน
ล้าง
ได้การครับ
โอ้การลงมีดเรื่องนี้แล้วเขามีจุครับที่นี่เดี๋ยวเขาจะก้อยกันครับผม
เดี๋ยว บรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับผมแบบ
ซอยเหมือนแซลมอนอะจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวได้ลองนะครับผมเดี๋ยวเจอเขาแขกมาเยือนนี่ ของแท้ต้องค่าเคียงครับผมแขกมาเยือนต้องได้เจอนะพี่จอยลุก เร็วๆ เอา เคียงแต่สมัยโบราณครับผมนี่แต่ว่าสุดยอดครับเคียงนี่
บ่มาเฮ็ดแทนจาน
เคียงคลาสสิกที่ผมมักที่สุดเลยบ่มี ทิมครับผม นี่ครับน้องเชื่อฟ้า เป็นไงครับผมจุเนื้อสดๆทางสามชัย ดูดนิ้ว สุดยอด
ดูนิ้วอีกแล้ว
โอ้แน่นอนครับผม ผู้ได้กินตับเบิดก่อนเพิ่น มาครับผมนี่ครับจอยอุตส่าห์หอยนางรมมาฝากมื้อนี้สิไปหาบังลงเลยเนาะมื้อนี้
มาลงน้ำกันจ้า
นอนเป่าขวด
นอนกอดขวด มาลงมาลงนะ
นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
เพื่อนก็กินกุ้งเพื่อนกู
อืม น้อยขนมกินได้กับเบิดเดี๋ยวนี้
เป็นครับเป็นไงครับ
กินบ่ได้เลย
แซ่บมาก
ลองมาของเอิ้นมาเลย
สุดยอดเลย อ๋อโจกนี่สายจุครับผม
เคยกินอยู่ว่า
บอก หาหมอลงไม่ได้
<laughs> กำลังจุครับผมไม่ว่าทีนี่
เจียวขมครับ
คือว่าลองใส่หมาลายเนี่ยสิ กะมา
อู้นี่กุ้ง
สายมากุ้งครับผม
ของโปรดเลยล่ะ
เลิกอ่ะ
แซ่บวะ
ได้การอยู่ได้ไอ้
อย่าว่าได้เจียวขม
เอาลองมึง
จุอันนี้เดี๋ยวให้ก้อยครับนี่เดี๋ยวลองเด็ดเลยแหละ
ได้การอยู่
โตก็ได้ว่าไป
เอาเร็วๆเร็วๆเอาเลยจะไปแก้ดี
เอาเลยบอกเลยว่าอ๋อสนะ
กุ้งเขายังเยอะอยู่มั้งนี่ครับผม
ไม่พอแล้ว
ที่มันเยอะขึ้นนี่ครับผมท่านระบบยังอยู่นี่แต่ว่าเบียร์เขาเบิร์ดแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ไม่
สู่แล้วยอดสแต็กบ่ได้
ไอเอิญหิวเราอยู่นี่
แล้วยอดสแต็กนี่สุดยอดแล้ว
ใส่กุ้งครับ
สายเนื้อครับ
อู้ยุยๆเลยว่ะ
จัดไปครับผม ยายหวานเต้นนี่อีก จุกันก่อนครับรอบดึก เขาหั่นตัดลายแบบแซ่บอยู่ได้หั่นมันเป็นเนื้ออ่อนๆลองเบิ่งครับผม
เอาหนาๆเลยเนาะ
นั่นแหละ
สูงบ่
ชิมเบิ่งฝีมือน้องๆทางนี้เขาเฮ็ดจังไดแซ่บขนาดใด
ระดับความสูง
โอ้ยเนื้อดิบบ่นี่
เสียมนครับผม
ก้อย
เป็นไหนข้าวเหนียวห่อนบ่มีครับข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆเลยจัดเลยครับผม
น้ำตาลเยอะ
นี่เห็นบ่อายมันหวนเลยยันจะถามหาข้าวเหนียวแล้วครับผม
อ๋อนี่ดิ
ฝีมือบ่
บอ
แซ่บมากเนื้อยังดีบอกเลยเนื้อมันอ่อนดีมากปะมาครับผมมาเป็นครอบครัวนะครับทีมงานไปแอดส่งบิ๊กซีมาซิมจุนะครับผม
จัดได้บิ๊กซี
ถึงพ่อถึงแม่มาลุ้นนะครับวันนี้เรียกเอาเลยครับ พ่อพาไปกินย่างติดกระปูนาอยู่ทุ่งนานะวันนี้เรามากินจุเนื้อนะจัดไปครับ เป็นไงครับ
อร่อยมาก
เอาข้าวเหนียวไหม
อร่อย
โอเคครับผมเอาเบียร์ไหมครับสักแก้วไหม มันจะดีนะ
อยู่ค่อยว่ากัน
หยอกหยอกไปอร่อยไหม
อร่อยครับ
โอเคครับ
อร่อยอยู่
บ่เอาผู้ใดกดมาด้วยนะลุกสร้างมนต์ไหมชื่ออะไรครับ
อยู่ไหม
เออคิม เจอกับโยมทักกับยายหลองนะครับวันนี้นะเออ
มันคือว่าเป็นเกียร์ตึกวะเนี่ย
บ่เป็นยายหลองครับน้ำเนี่ยครับผมให้ทักก่อน
บ่เหลือ
นี่ใส่จิ๊บ
ต้องได้ร่วมกันนะครับผม
บอเหลือ
จิ๊บเขาอยู่ข้างๆโคตรห่อนเลยบอกเลย เอาพักบ่เดี๋ยวไปเก็บให้
ไม่เชื่อหรอก
ผมยางเดาผมเนี่ย
ยายหลองแน่ยายหลองแน่
ต้องเบิ้ลครับต้องเบิ้ล
โอ้โหหยุดบ่อยู่เลย นี่เขาห่อนนายายหลองเขาที่นี่แต่วันนี้ร้องต้องคำแล้วเซ่แล้วครับผมอาจจะก่อยบ่ได้นะครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนยายหลองสิไหวขนาดใดกินอิ่มๆก่อนยายหลองนั่งเลย
มานั่งนะ
ช่างภาพก็เซ่นเนาะ
บ่เหลือ
ข้างเขากันเนาะ
ครับ
บ่เหลือ
เอิ้นเอาผักกาดขาวออกมาบักถั่วออกมาเออออกมา
บ่เหลือ
ผักหอมบนนั้นนะหั่นมาใส่ทั้งเขียงไว้
ช่างภาพก็บ่เหลือ
นี่ครับจุครับผม
ตัวเลยนะ
เฮ้ยกับข้าวเหนียวเป็นไหนยายลองเคี้ยวเขาผ่านบ่ผงชูรสห่อหนึงใส่เบิดเลยเนาะผมจนหายไปเนาะ
ใช้มันละพ่ออยู่
<laughs> ใส่อีกอยู่
สุดยอดแล้ว
แซ่บบ่ครับน่ะแล้วพ่อไอ้ทักคีบเอาคีบเอาของกี้นี่โอ้
ผงชูรสเบิดเริ่มใจกวัดเลย
<laughs> จนมาผมชูรสเบิดบอกว่าซั่นเดี๋ยวนี้มาลีเด้อว่าซั่นน้องๆว่าต้องสั่งต่อ ลองจัดเลยครับผมมาที่นี่ครบมักแข้ง
โอ้ยพริกอ่อนเหรอครับ
ลองเบิ้ง
เอาไอ้พี่นูเธอก็ กินหน่อยดิ
ครับ อันนี้มาเลี้ยงวันเกิดต้องให้คนอื่นกินครับผม
พี่นูกินบ้าง
เจ้าเคยเห็นนั่นซูชิว่าเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่
เอาวาซาบิใส่
อืม
ผักกาดหินมีบ่ผักกาดหินใส่
บ่มีหรอก
อันนี้กินเรื่อยๆนะครับผม
วาซาบิ
วาซาบวาซาบวาซาน
แซ่บอีหลี
นี่เขาว่าจังซี่ล่ะ
เนาะ
เคยเห็น
นี่ลองกินเลยครับกินเลยครับกินเลย กินให้มันอิ่มเลยครับผม
แต่อันนี้เนื้อมันแช่แข็งแล้วมันอยากออกส้มแล้ว
วาซาบวาซาบวาซา
จังหวะนี้ไม่เกี่ยวกับสมแล้วจังหวะนี้นี่ก็แซ่บ
มันต้องใส่เกี๊ยวใส่หยัง
แต่รับตานี่แซ่บมากเลยอย่างนี้
ใช่แล้ว
อันนี้ลองก้อยสู้กินกันนะ ก้อยก้อยลองไหม
ก้อยก้อยมา
ให้ลองก้อยอ่ะชิมก่อนเอาจูก่อน
จูตะน้ำนี่ล่ะ
อ่อนเนื้อเผ็ดอยู่เว้ย
ไว้วันเผ็ดเด้อ มาให้ลองโชว์แล้วครับผมมาที่นี่
เบิ่เลยไงหลวง
หลายโพด
เพิ่นอุตส่าห์ตักเลือดให้บักหลายได้ยังลองนี่เขาต้องใส่อยู่นะแต่ว่าเขาทั้งย่างทั้งจุมันเหลือซ้ำนี่ครับผมตอนนี้ลองใส่บีใส่เพียลงไปแล้วครับผม
จงไว้แต่อูก็ได้เดือดมัน
มาเติมเลือดครับวันนี้ลองมึงฝีมือ
หั่นหอมกันละครับ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม อ๋อเล่นของหวานกันแล้วครับด้านบุญเล่นมาคุ้งสุกแล้ว
ใส่หอมอีกหน่อยกันครับ
ต้องแบบนี้แหละเนี่ยลองเขาเป็นซกเล็กตัวนี้ โอ้ยเลือดไหมเดี๋ยวผมจะเพชรก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่มัดไว้ผมนะ
โอ้โหแข้งขาแล้ว
สุดยอดเดี๋ยวเจอเมนูก๋วยเตี๋ยวแบบแดงๆอีกครับผม
แม่นบ่ล่ะ
อย่างเมื่อกี้นี่ไปใส่
เดี๋ยวน้องเขาเตรียมพร้อมให้แล้ว
ใช้แต่มีดบ่ได้ผลเนาะมื้อนี้
ลองเพิ่มสลัดแหน่ครับผมหอมรวม4ชนิดตอนนี้ โอ้ยแช่เลือดแช่เพียไปเรียบร้อยแล้ว
มาไว้
มาไว้แล้วครับผมรับรองกรอบกรุบ
เอาอะไรมาให้กิน
เอาให้คนอื่นกินน้ำได้ปลาแบบปลาแอดเพิ่นกินบ่เผ็ดเด้
บอก
ครับ
จังหน่อย
หนูได้ไปด้วยไหม
จังหน่อยครับ
หนูไม่ได้กินเธอนี่แหละไป
คั่วครับผม
หน้าเวทีเหรอ
ไปรอบสุดท้ายมันเกิดครับผมเมา
นั่งเสือเขาก่อนรอบแรกอ่ะ ที่เราหา
มันเกิดกันให้อยู่ดีมีแห้ง
ขอบคุณครับผม ขอบคุณของขวัญวันเกิดมากสุดยอดเลยนี่เนาะ
เจริญรุ่งเรือง การงานในหน้าที่
ผงชูรสครับที่นี่
หน้าเหรอเนี่ย
เงินหาทองให้คล่องแคล่ว
ขอบคุณครับ ใส่หมดเลยครับนั่นซ้ำนั่นนะ ปาดมาสั่นทางหุ่นแขกคนที่ซิมอยู่ได้หุ่น น้ำปาดบีใส่ระบบบีซ้ำเด็ดนี่แห้งขมดีเด้นี่ลองอู้แต่ว่าขวดนี้ไว้ใส่คนนี่ครับนี่โคตรเทพ
แต่ว่าบีก็ใส่สองถุงแล้ว
ใส่แล้วบ่ใส่หลายซิมเบิ่งก่อนครับ
ซิม
แต่ผมว่าคันถ้าบ่ใส่นี่คือจั่งมันบ่แซ่บนี่เชื่อผมนี่
แม่น
ครับ มันสิเข้มข้นกว่าหมู่เลยอันนี้นะ บีเขาเจ้าผสมน้ำเนาะบีแถมมาให้ ต้องใส่ซุมนี้นี่นี่ แจ๋วบัดทีนี้ขมอำลำครับบัดทีนี้ นี่ครับผม แล้วเราต้องใส่หม่าล่านำจักหน่อยหยอกหยอกครับผม นี่ต้องน้ำปลาแต่บ่มีตาหน่อไม้มีตาหน่อไม้นี่แซ่บที่หนึ่งเลย เดี๋ยวสิขอซิมให้เบิ่งเลยครับผมคำแรกนี่เอาแซ่บเลยเอาพริก สดๆมาเอิ้นคำ นั่นแหละครับมาซิมฝีมือยายรองมาที่นี่ครับรอบดึก
ซิมเนาะ
กี่ขนาดโอ้ข้าวร้อนๆเลยอุ่นใหม่ๆกันครับผม ต้องซดเอาคันรุ่นนี้ตรงเนี้ย เลือดได้หลายเลยครับผม
เอาหมูบ่กินน้ำบ่
กินครับผมกินเดี๋ยวให้ซิม
สิ ให้เจ้าซิมก่อน
ซิมก่อนครับเฮ็ดแล้วซิมก่อนหมู่
เจ้าภาพซิมเจ้าภาพจงเจริญ
ผ่านมา
จงเจริญ
เออจงเจริญเจริญ
อืม ขมมาก แต่ว่าแซ่บ อืม
โอ้ยแข็งหน่อย เอ็ดตัวน้ำ เอาเฮียครับ
แหบ แหบหลาย
โอ้นี่ลืมใบเนี่ยเจ้าต้องใบนี้นำ
เอาไปอีก ยัดไปอีก ใบสะระแหน่ใส่อยู่ได้หรอซอยใส่อยู่ได้
เติมแก้วจูเองแห่งสุดยอดเลยครับนี่
ก็เอาใส่หั่นล่ะข่อยก็เอาตักเอาใส่อยู่หั่นล่ะ
แซ่บมาก
สุดยอด
เปลี่ยนสีว่าน้ำโคก
แซ่บเลยผมของร้อนๆ กับก้อยรอบดึก เดี๋ยวไปลองให้เพื่อนๆชิมครับเพิ่ง สุดยอดเลยลอง แต่ตับอาจจะเบิดนะครับผม จะหั่นจุเอาประจำกับแจ่วจุอีกแห่งสุดยอดเลยว่ะ อื้อหือ
พอแล้ว อิ่มมาก
แซ่บมาก
แซ่บมาก
ครับผม ครับพอที่นี่ จะลองกันแล้วกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผม สดแต่เลือดเลยของจก สุดยอด นะครับผม มันมายืนยันครับผมโอ้ผู้ใดเล่นกีตาร์ฟังข้างหลังอ่ะ
ไปกันครับไปอ่ะ
ไปสุดยอดเลย
เอาเรื่องทายท่าน กินกันอิ่มแล้วครับผม
เป็นไหนเป็นไหน รสชาติของฝีมือผู้ไทยเนี่ยหลอง นิ่มนวลแล้วก็เป๊ะ
นิ้งชิม
อันนี้ผมยืนโทรศัพท์เมื่อกี้นี่
ส่วนน้ำน้ำเนี้ย
เป็น30-20 นาทียังแบบกินกันถาด
รสชาติบีเพียซ่านไปทั้งปาก
ครับ
เป็นไดเป็นไดเนื้อสามไซส์แซ่บบ่นี่ต้องแบบนี้พริกอยู่สวนเก็บใหม่ๆ <laughs> มาแข้งตามข้าวเหนียวฮ้อนๆคึบ
มันขึ้นให้เปิดกล้องไหม
ไปมาตามรอบ
มันขึ้นให้เปิดกล้องไหม
บ่เอา
<laughs> เอาดิฝีมือผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดสู่กินนี่ครับ
เลือดเต็มอยู่
ไหน
ผ่านก่อน
บ่ได้รับรองแซ่บกลมกล่อมป๋าสิรู้จักเลยว่า
เมื่อหน้าก็จะกินให้
เห็นจะเปิด
สุดยอดมากขนาดใด
ได้บ่เป็นหยัง
ลองเบิ่งไว้คำหนึ่ง
แค้น
เออเขากด FaceTime แล้วไงมันไม่
แค้นเนี่ยกินแค้นเนี่ย
เห็นบ่โจกยังแบบตลอดเรื่อยๆเลยอะ
ขึ้นหรอ
เออนี่ผู้มีผู้กินแทนนี่
เขากด FaceTime แล้วไงมันไม่ขึ้นหรอ
ครับผม เอาเล่นมาจักเพลงแหน่เมื่อกี้นี่คือเล่นได้ไง อ่ะเขาติดต่อใส่รถเล่นเลยครับว่าที่นี้
บ่ครบมันเลยนะมันต้องใส่บักแข้งนำ
เดี๋ยวมาจบ
<laughs> เอาเบิ่งสายโหดก่อนนี่ ส่งท้ายน้องโจกกับเทปครับผมแต่เขาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆว่าแข่งเป็นไงว่าแข่งเด็ดบ่
อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างนี้รอยเลือดว่ะ
ครับ อืม
ปิดไฟแล้วบอก
เก็บผักเข้าไปว่าที่นี่ตามได้เรื่อยๆเลยฝีมือยายหลวงแซ่บเนาะ
ได้ไหม
ฝีมือ มาครับมาพี่จอยมา มาครับน้องเสื้อฟ้า
สักครู่ค่ะ
โอเคครับผมเราจะไปเรื่อยๆอาจจะไปเอาเม็ดใหม่มาจุๆก็ได้นะ
กันคุยกัน
กำลังกินเค้กกันครับผมอย่างแซ่บเลย
มาพี่ซีมากินให้นาโนอีกแล้ว
เออ
มากินให้หน่อยขอคลิปบ่อยๆ
พี่หลิงกินกำลังอร่อยเลย
ดูกล้องด้วย
สีนี้
ย่อย
สุดยอดเลยเดี๋ยวตักไปฝาก ทางม้วนก่อน
ยังไงแก้วมานะแก้วพลาสติกอ่ะ
อืมเองมา
เนี่ยแก้วพลาสติกแก้วพลาสติกใส่ก็ได้เนี่ย นี่ไงนี่ไงแก้วเอาให้พี่เขาให้พี่เขาหน่อย
พี่จอยมาชิมเค้กให้ก่อนเร็วๆเร็วๆครับ
เอาไหม
ชิมแล้วเหรอ
เออ
มาชิม
ชิมเค้กก่อน เอาคำนึงคำนึงท่าน
ออกจากนาแล้ว
ขอบคุณครับที่มาร่วมงานมีของขวัญดีๆให้ด้วย เป็นเพื่อนมิตรภาพดีๆนำกันตลอดไป
เหมือน
งาน
คุณหมอ
จะปล่อย เอาวันนั้นเลยท่านวันนั้นเลย ไปหันเลย
แต่ผู้หาย
ชิ้นใหญ่ไป
มาพี่จอยชิมครับวันนี้
กลัวเอา
ชิมน้อย
นี่ไงน้องคนนั้นน่ะ
เอาคำใหญ่ไปเลยคำ
เออ
ๆชิมแค่ นิดเดียว
เอาซอสก็ได้พี่จอย
นิดเดียวค่ะ
เค้กเป็นแต่นุ่มมากเลย
ไม่
เดี๋ยวมาขอเพิ่มนะเดี๋ยวมาขอเพิ่มนะนี่นะ
ไม่กินกลับอยู่แล้ว
นะตัวเอง
ต้องไง
เอาซิม
ตอนไหน
ไหวไหมน่ะ จะลมเด้
<laughs> มาครับผม
อ่าไม่ใช่
กัดเลยกัดเลยครับผมเดี๋ยวเที่ยวงานวันเกิดแล้วผม
ไม่กัดเลยมันจะไม่โดนเด้
โดดโดนคางวะ
เฮ้ยโดนดังแล้ว
เออ
หน้า
นี่นะครับยังสุดยอดต้องแบบนี้แหละหมายถึงว่า
หน้าไม่ชอบ
วิปครีมอย่างเดียวเลยดังอื้อๆเลย
อืมโอ้ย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 
ทัก น้องวันนี้เร็วเดี๋ยวพามาจีบสาวขอนแก่น
โอ้ย
<laughs>
อย่างไรเด้อ
ต้องแบบนี้นะครับผม
กิน
ให้พี่จอยก่อน
หยันหยันกลัวพี่อ้วก
<laughs>
แป๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับผม เออ โอ้โห เป็นไงครับ
อร่อย